ทำไมไก่ถึงบินไม่ได้เหมือนกับนก ทั้งที่มันมีปีกและมีลักษณะคล้ายกับนก ซึ่งเหตุผลที่ไก่บินไม่ได้เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะ หนึ่ง โครงสร้างของปีก ไก่มีปีกที่เล็กและสั้นเมื่อเทียบกับขนาดตัว และปีกไก่ถูกออกแบบมาเพื่อกระพือปีกในระยะสั้นทำให้ไม่สามารถสร้างแรงยกพอที่จะพยุงตัวได้ สอง กล้ามเนื้อที่ใช้ในการบิน กล้ามเนื้อของไก่นั้นมีขนาดเล็ก ทำให้ไม่แข็งแรงพอที่จะบินได้ไกลเหมือนกับนก สาม ด้านโครงสร้างร่างกาย ไก่มีลำตัวที่หนักและใหญ่ ซึ่งเหมาะกับการเดินและการวิ่งมากกว่าการบิน สี่ การคัดเลือกพันธุ์ในกระบวนการเลี้ยงทำให้ไก่มีลักษณะทางกายวิภาคที่ต่างจากนกที่บินได้ และข้อสุดท้ายเนี่ยไก่เกิดการวิวัฒนาการย้อนกลับนั่นเองครับ <laughs> เนื่องจากไก่เนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่จำเป็นต้องบิน เพื่อหาอาหารหรือหนีจากนักล่าเหมือนกับนก นั่นก็เป็นเพราะมีมนุษย์คอยเลี้ยงคอยปกป้องดูแลอยู่ ไก่จึงเกิดการปรับตัวปรับการใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องบินทำให้ปีกของไก่รุ่นหลังๆเนี่ยอ่อนแอลงนั่นเองครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้เองจึงเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมไก่ถึงบินไม่ได้เหมือนกับนก